เหมือนดังอยู่ในร่มโพ ร่มไทรที่มีกิ่งใบ แน่นหนา ชาติไทยใหญ่หลวง กระจัดกระจายถูกแยกแบ่งย้ายไปอยู่หลายสาขา เชิญพวกพ้องพี่น้องมาพร้อมกันเชิญ อยู่ใต้ร่มธงไทย เลือดเนื้อเผ่าไทยนี่ควรจะมีสมานฉันท์ เมืองนอกมีชาติเชื้อเรามีสายเดียวเกี่ยวพัน ใต้ร่มธงไทย ร่มเหมือนดังโพไซ ใต้ร่มธงไทย เย็นเหมือนใต้ใส่จันทร์
เมื่อตอนเป็นเด็ก คนไทยทุกคน คงเคยได้ฟังคำสอนจากพ่อแม่ ว่าให้เรารัก และภูมิใจในชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และวันหนึ่งเมื่อเราโตขึ้นมา และได้อยู่ในบ้านเมืองที่ร่มเย็นเป็นสุข มันได้พิสูจน์แล้ว ว่าคำสอนเหล่านั้น เป็นเรื่องที่ถูกต้อง และเราทุกคน ควรปฏิบัติตาม
แต่เมื่อเราเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ การตั้งคำถามและความคิดเห็นที่แตกต่างย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา อาจเลือกไปทางซ้าย หรือทางขวา อาจเลือกชอบคนนี้ หรือเลือกเกลียดคนนั้น แต่ความแตกต่าง ก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องเลิกรักสามสิ่งที่เราเคยรักมาตลอด
เมื่อเราคิดแตกต่าง ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องแตกแยก และเราก็ไม่ได้เห็นผู้อื่นเป็นศัตรูของเรา เพราะทุกวันนี้คนไทยทุกคน ได้อยู่บนผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ ร่มเย็นเป็นสุข กว่าหลายๆประเทศในโลกนี้ เพราะเราคนไทยทุกคน อยู่ภายใต้ร่มโพร่มไทรเดียวกัน
เพราะฉะนั้น อย่าอาย ถ้าจะลุกมาบอกใครต่อใครว่าเรารักชาติ อย่ากลัว ถ้าจะบอกใครต่อใครว่าเรารักศาสนา และอย่าหวั่นเกรง ภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้น ถ้าเราจะบอกใครต่อใครว่าเรารักพระมหากษัตริย์
นานแค่ไหนแล้วคะ ที่เราอาจลืมสอนลูกหลานของเรา ให้รัก และภาคภูมิใจในชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน ของไทยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ใน สิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิต เป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาข้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัง คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดของไทย
ขอเสียงปรบมือ ให้กำลังใจกับเพื่อนๆทุกคน ที่เสียสละเวลาและทุ่มเทนะคะกับการแสดงชุดนี้ตั้งใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนของเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
น้องๆทุกคนเฝ้ารอที่จะแสดงการแสดงชุดนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะเป็นความภูมิใจนะคะที่เรามี
ครับผม
สามสิ่งที่เรารักนะคะนั่นก็คือชาติศาสนาและ
ครับ